โดน หุยหุยหุย มีไซส์ว่ะ มีน้ำหนักทุกคน โอ้ นินโบทุกคน อืม ดูโอ้โหตัวนี้มีแตะโลครับมีแตะโลครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอฟิชชิ่ง จะพาทุกคนไปตกปลากันนะครับวันนี้ผมออกมาไกลนิดนึง มาย่านแถวแถวลาดบัวหลวงครับเป็นบ่อตกปลารู้สึกว่าค่าคันคันละร้อย แต่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อเรียก เอาเป็นว่า ถ้าเกิดปลากินดีคลิปนี้ลงไป ก็ โลเคชั่นอยู่ ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ตรงเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะไม่ต้องมาสงสัยอะไรกันเลยครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับเหยื่อ ลุงพันธุ์ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหยื่อเดียวเหยื่อเดิมเหยื่อที่ส่งให้ลูกค้าตกผมก็ตกเหมือนกันนะครับทุกคนไม่มีการดัดแปลงหรือว่าเพิ่มอะไรเลย ก็คือลูกค้าตกผมตกอันไหนลูกค้าก็จะได้ตกสูตรเดียวกับผม นะครับทุกคนก็ตกได้ทั้งปลาเก็ดแล้วก็ปลาหนังตกได้หมดครับหมายธรรมชาติหมายบ่อ หรือหมายคลองหมายแม่น้ำได้หมด โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปลงเบ็ดกันดีกว่าครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ค่าคันที่นี่คันละร้อยนะครับ ก็ลงได้ตลอดเลยดูสภาพหมาย หมายสวยมาก แต่ติดน้ำลึกไปนิดนึง แล้วก็เมื่อกี้เจอนะ ช่องโปรมือเปล่านะครับทุกคน ฝากกดติดตามนะเขาด้วยแล้วก็ เอฟ ซี นะก็มาติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับก็วันนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า เหยื่อลุงพันธุ์จะทำงานณบ่อ ชื่ออะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้แถวลาดบัวหลวงนี่เอง ไปลุยกันทุกคนไป
โดน หุยหุยหุย ไหนวะ มีน้ำหนักทุกคน โดน โอ้โหนินโบ โอ้ นิมโบทุกคน อืม โอ้โห มาแล้ว นิมโบเลยตัวนี้ กินเบาๆนูโอ้โหตัวนี้มีแตะโลครับมีแตะโลครับ อยู่ พอมีไซส์ ไซส์สวยเลยทุกคน โอ้ยมาต่อเนื่อง นิโบมาต่อเนื่อง ยังไม่ทัน มาต่อเนื่องเลยทุกคนมาทุกคน โบแต้มที่สอง อย่างเร็ว โดน ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ครับทุกคน เพียนใสสวย ตะเพียนใสสวยเลย มาอีกหนึ่งครับเหยื่อลุงพัน ดู ใส่โบ ปลาใสดีครับบ่อนี้ ใส่โบมาอีกหนึ่งทุกคน โอ้บ่อนี้ปลาใสดีๆทั้งนั้นเลย มีไซส์ทุกคน อืมเกี่ยวตัว นึกว่ามีไซส์ เกี่ยวปากเกี่ยวตัว ปลานิลก็ ใสสวยอยู่ มาอีกหนึ่งครับเหยื่อลุงพันธุ์จะใสพอได้นะ อยู่ ปลานิลใสสวย มีแต่ตัวโบโบ มา มาอีกหนึ่งทุกคนใสสวย โบโบเลย โอ้ ไปแล้ว มาทุกคนระหว่างโกโปรแบตหมด หวดมาอีกหนึ่งตัวครับไซส์โบ เกือบโลอะไซส์เนี้ย อืมมาอีกแล้วครับบ่อนี้ น่าตกมากทุกคนเดี๋ยวผม ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ โอ้โหทุกคน ใส่ปลาเค็ม ดู ใส่สวย คันนี้ก็มีอาการ อ่ะมาพร้อมๆกัน เอาใส่ปลาเค็มลงกระชังไปก่อนครับ มาตัวนี้ ใส่ฝ่ามือ ลงกระชังไปอีกหนึ่งเหยื่อลุงพันธุ์ ปลากินเบาๆทุกคน นะ ใส่ปลาเค็ม ใส่ปลาเค็มมาอีกหนึ่ง มาเรื่อยๆครับก็แทบไม่ได้นั่งพักเลย บ่อนี้ มาอีกหนึ่งนึกว่าตัวใหญ่ แต่ก็ไซส์สวย นะทุกคน เรื่อยๆเลย
จะหาหน้า จะหาหน้างานอย่างเดียวเลย
เนี่ยเต็มเปี้ยแม็ก
ลอกแค่ไม่มาเลย
เราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอเขาไปเอา
<laughs> แต่ปลาอ้วนมากเลยนะพี่บ่อเนี้ย
อ้วน
มาอีกหนึ่ง
ไปน้ำ
เนี่ยตึกตึกตึกเบาๆ เนี่ยพี่ทิศกินเบาๆเนี่ยผมต้องวัดมัน <laughs> รำคาญใหญ่มาอีกหนึ่ง เพลินๆ มาสักที มา มาตีข้างพี่ดีกว่ามั้งมาอีกหนึ่ง ดึงคันไหลดึงคันไหลด้วย
เหี้ยอะไร
<laughs> มาอีกหนึ่ง ปลามันมาเข้าเหยื่อตรงนี้ โอเคครับทุกคน กลับบ้านดีกว่าได้เวลาละ ก็วันนี้ บ่อมีชื่อไหมวะพี่หนึ่ง
ไม่มีชื่อเลย
ไม่มีชื่อบ่อไม่มีชื่อ ก็ปักหมุดใต้คลิปแล้วกัน ปลากินจัดเลย
บ่อลุงเสริม บ่อลุงเสริมแต่ไม่ขึ้นในเม็ด
อ่าเจ้าของบ่อชื่อลุงเสริม ก็ถ้าเกิดมาก็เขามาตกได้เลยเดี๋ยวลุงเขามาเก็บเงินเอง นะปลามีอาการตลอด แต่ไม่อยากจะวัดละ โอเคทุกคนหกชั่วโมงไปดูงานกับเหยื่อลุงพันธุ์กันเลยดีกว่า ได้ไซเบโรเบลเทอร์มาสองสามตัว เหยื่อก็ แหวน หกชั่วโมง กับผลงาน วัดไม่ติดซะส่วนใหญ่ แล้วมีไซส์แตะโลมาสามตัวทุกคน มา เหยื่อลุงพันธุ์ ทำงานครับวันนี้ ขอได้สนุก ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับ ไปละ ลาไปก่อนทุกคนเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อน บ๊ายบาย